ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล
ตลอดปีค่ะ
โลกสดใส
เพราะฉะนั้นไปดูเมนูง่ายๆกันเลยนะคะ
ชีวิต ได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน
ใช้เครื่องปั่นพริกแกงส้มค่ะแล้วก็
เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงา
มากเท่าไหร่ค่ะ
ม
คือแกงส้มมันต้องเปรี้ยวๆหวานๆ
เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ช่วงนี้คือเริ่ม เข้าสู่หน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ อากาศข้างนอกเริ่มหนาวแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีแสงแดดสวยๆอยู่จ้า วันนี้นะคะวันจะมาทำเมนูแกงส้มจากผักกูดที่เราเก็บเอาไว้นะคะ นี่วันเก็บเอาไว้แทบจะกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ก็เอามาแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะคะ วันนี้วันจะทำแกงส้มใส่ปลาโทสค่ะ เมนูง่ายๆ กินง่ายๆ ช่วงนี้ต้องรีบเคลียร์ตู้เย็นเอาของแช่แข็งแบบนี้ออกมากินนะคะ เพื่อที่เราจะได้อัดเห็ดกับบลูเบอรี่เอาไว้กินในตลอดปีค่ะ เพราะฉะนั้นไปดูเมนูง่ายๆกันเลยนะคะ ใช้เครื่องปั่นพริกแกงส้มค่ะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ เอาให้น้ำพริกพริกแกงแบบข้นๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ผักกูดสุกแล้วก็เปื่อยแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องคนเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ วันใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ วันชอบ เปรี้ยวๆหวานๆแบบรสจัดๆนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ เป็นคนเน้นอร่อยนะคะ ไม่ค่อยเน้นสุขภาพเท่าไหร่ค่ะ คือแกงส้มมันต้องเปรี้ยวๆหวานๆจริงๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็ปล่อยให้มะขามเขาทำงานค่ะ ตุ๋นด้วยน้ำมะขามเปียกนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมแล้วก็มาปรุงรสชาติอีกครั้งหนึ่ง วันจะไม่ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ เพราะว่าตอนที่ทำเครื่องแกงเราใส่รสดีแล้วก็เกลือลงไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราน่าจะชิมเบื้องต้นได้เล็กน้อยนะคะ คือกลิ่นมันหอมยั่วยวนมากจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันนะคะ รสชาติสุดยอด วันเป็นคนแกงส้มได้อร่อยมากเลยนะคะ นี่ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุย แต่ว่าสีของผักกูดที่เราแช่ไว้ค่ะ มันจะไม่สดเขียวเหมือนตอนสดๆนะคะ ส่วนรสชาตินั้น ตักไปด้วยน้ำลายแตกไปด้วยจริงๆค่ะ โอ้ยนี่นะคะ ก็มีแกงอีกประมาณ10ถุงเลยค่ะ เรียกว่ากินได้ทั้งปีเลยนะคะ วันจะพยายามรีบกิน เพราะว่าวันต้องการพื้นที่แช่เห็ดมากเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าเก็บผักกูดเยอะมาก นี่ค่ะพี่น้องคะ แกงส้มผักกูดที่เราเก็บเอาไว้แช่ช่องฟรีซเอาไว้กินตลอดปีนะคะ จ้า มาชิมด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มผักกูดนะคะ ที่เราแช่ไว้ เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ วันไม่ถนัดกินโชว์นะคะ พี่ๆน้องๆ แต่ชิมให้ดู ชิมให้ดู ปีนี้วันเก็บผักกูดยาวไปจริงๆค่ะ ด้วยความที่วันเก็บเป็นปีที่2 ปีหน้าจะเก็บใหม่นะคะ พี่น้องมันจะต้องเก็บสั้นๆเท่านี้เท่านั้นค่ะ พอวันเก็บมายาว เดี๋ยววันขออนุญาตใช้มือนะคะ มันจะเป็นก้านยาวๆแบบนี้ไม่น่ากินเลยจ้า ไหนๆมือแล้วก็มือเลย ส่วนรสชาติแกงส้มของวันโชว์ได้ค่ะ เดี๋ยวกลับบุรีรัมย์นะคะ ใครที่อยู่แถวบุรีรัมย์ทำให้ชิมค่ะ อร่อยมาก มันจะมีความหอมเฉพาะตัวนะคะ ผักกูด แล้วโดยเฉพาะเราเอามาฟรีซไว้แบบนี้กลิ่นมันจะหอมค่ะ แต่ว่าถ้าสดๆนะคะ มันจะหวาน แต่ตอนนี้ขออนุญาตใช้มืออีกครั้งหนึ่ง ความหวานของเขาก็ยังอยู่ที่ก้านผักนะคะ วันว่ารสชาติเหมือนเดิมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ
มาดามบ้านนา
ทุกการรับชมทุกกำลังใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe
แห่งพื้นป่า
กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวีเดน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน